สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ว่าจะมา เดินป่านะครับพามาเดินป่าหาดูผึ้งนะครับ นะครับ ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายวิดีโอนะครับวันนี้ก็เลย ไหนๆก็ได้มาเดินป่าแล้วนะครับ ป่าแถวนี้ไม่รู้ว่าจะมีผึ้งหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ผมเห็นแล้วรังหนึ่งนะครับ เห็นแล้วรังหนึ่งตอนแรกคิดว่าจะไม่ถ่ายนะครับ แต่ก็ ลองถ่ายไว้ให้ ดูก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับ หนึ่งรังครับ เป็นผึ้งนะครับผึ้งเล็กนะครับ อยู่ในป่า นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ลึกพอสมควรนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ทางก่อนนะครับ นี่นะครับสำหรับอุปกรณ์นะครับ จะใช้ใบไม้แห้งนะครับ เป็น ควันนะครับทำควัน เข้าไปเคลียร์พื้นที่ก่อนครับ สักครู่ครับสักครู่ ครับตอนนี้ก็เจาะช่องเข้ามาแล้วนะครับ นี่ครับ รังอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะทำการตัดนะครับ สักครู่ครับ ตอนนี้ก็ตัดออกมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟแช็กหล่นครับ สักครู่นะครับ นี่ครับ สวยอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ไม่มี ควันแล้วนะครับ เราต้องปล่อยเขานะครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งลังนะครับ วันนี้หนึ่งแต้มนะครับ ก็ น้ำหวาน นี่นะครับ น้ำหวานก็ มีนิดหน่อยนะครับ น้ำหวานมีนิดหน่อย เพราะว่าผึ้งตอนนี้เป็นปลายฤดูกาลแล้วนะครับ ครับไปดูรังต่อไปครับ ครับก็มาเจอครับรังที่สองครับรังนี้ใหญ่พอสมควรครับ นะครับ อยู่ข้างบนนะครับ ก็ เนี่ยครับ ทางขึ้นนะครับ เส้นทางก็ ก็สูงพอสมควรนะครับ แต่ก็ พอได้อยู่ครับ นี่ครับ อยู่ใต้ใต้ต้นนะครับนี่ครับ รังใหญ่นะครับรังนี้ เป็นผึ้งมิ้มครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนครับ ขึ้นมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ บอกเลยว่ารังนี้นะครับ เอายากมากครับ แล้วก็ น้ำหวาน โอ้โหปิดตาครับ สวยมากเลยครับรังนี้ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดก่อนนะครับ นี่ครับ ปิดทุกรูครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดก่อนครับ